19เพชรออกนะครับผม มีใครดวงดีแบบนี้ไหม แค่19เพชรเองนะคนดู ใครยังไม่สุ่มรีบไปสุ่มเลยนะครับผม ไม่แพงนะครับ19เพชร ออกเลย ทีแรกลุ้นตั้งแต่9เพชร นิดเดียวได้ไอวอล ครั้งที่2โอ้โหออกเลย19เพชร ตอนสุ่มไม่ได้ อัดนะครับผม อัดตอนมันออกนะครับนี่19เพชรโอ้โห โคตรเอา19เพชรจังหวะนี้ ดูดิคนดู19เพชรนะทีแรกออกไอวอลเนี่ย นี่ออกไอวอล นี่ก็มาออกปืนเนี่ย สุ่ม2ครั้งนี่ ดวงดีจับจับ มีใครดวงดีกับแบบผมไหม คอมเมนต์หน่อยครับ มีใครดวงดีแบบผมไหม คอมเมนต์คลิปนี้หน่อยนะครับผม อันนี้เป็น ID รองนะครับผม ผมมี5 ID เลยนะครับ อันนี้เป็น ID สำรองนะครับผม ขึ้นแดงมาได้4ครั้งแล้ว ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ID นี้ ลองมาสุ่มดู